วันนี้เราไปตลาดไปเห็นข้าวโพดนะคะ ก็เลยอยากกินสาคูเปียกข้าวโพดนะคะ ก็เลยมาเตรียมกันเลยมีข้าวโพดนึ่งนะคะ หั่นเตรียมไว้แล้วก็มีถั่วต้มนะคะ แล้วก็มีสาคู สาคูนี่ขอไปล้างแล้วก็ผ่านน้ำพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้ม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  พอต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เติมสาคูลงไป แล้วก็คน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 ให้สาคูจนสุกนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วก็มีถั่วต้ม แล้วก็มีข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำกะทิกัน ก็กะทิก็ซื้อมาหนึ่งกระป๋องนะคะ ใส่มาครึ่งกระป๋องก็พอ เสร็จแล้วเนี่ยก็เติมเกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ประมาณนั้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นในขั้นของขั้นตอนของการที่จะอย่าตักใส่เสิร์ฟใส่จานนะคะ หน้าตาน่ากินเลย ประมาณนี้